ไขข้อสงสัยทำไมภรรยา “หนุ่ม กะลา” ทนมา สอง ปีไม่ยอมหย่า เมื่อนักร้องชื่อดัง “หนุ่ม กะลา” ได้ออกมาเปิดใจเตรียมหย่าภรรยา คุณจูน คู่ชีวิตที่คบหาจนแต่งงานอยู่เคียงข้างกันมานานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี หลังตกเป็นข่าวนักร้องเสียงหนุ่ม พาเมียน้อยเที่ยวญี่ปุ่นทับรอยเมียหลวง จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียล ต่อมา “หนุ่ม กะลา” ได้ไลฟ์สดชี้แจงผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ว่า จากข่าวที่เกิดขึ้นและสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ขอโทษแฟนเพลง ต้นสังกัดและครอบครัว ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังและทำให้ทุกคนเสียความรู้สึกจากสิ่งที่เกิดขึ้น ขอน้อมรับความผิดทั้งหมดไม่มีคำแก้ตัว พร้อมกับประกาศยุติชีวิตคู่ ยี่สิบเจ็ด ปีกว่าค่ะ ซึ่งชาวเน็ตยังมีการขุดโพสต์เก่าๆของจูนที่ใช้ชีวิตดี มีสามีคอยเปย์เอาใจใส่ ดูกันเป็นโพสต์ตอกหน้าเมียน้อย ว่าสามีเลี้ยงดี ให้เงินให้รถ ไม่ต้องเหนื่อยกับสามีพร้อมดูแล แต่อีกคนต้องดิ้นรนขายของแทบตาย ร้อยพวงมาลัยเงินไปให้ผู้ชาย ซึ่งเงินนั้นผู้ชายก็เอามาให้เมียใช้อีก เมียหลวงดูชนะทุกทางและจะถอยทำไมค่ะ ซึ่งโดยหลายคนรู้สึกเห็นอกเห็นใจเมียหลวงด้วยว่าในขณะนี้ที่กำลังต่อสู้ แม้ในใจจะแตกสลาย แต่ก็อดทนกอดทะเบียนสมรสทำทุกอย่างเพื่อลูก เมื่อถึงวันที่ลูกปลอดภัยอยู่ได้ด้วยตัวเอง วันนั้นทุกอย่างก็จบ เก็บเกี่ยวทุกอย่างและจบแบบสวยๆ พร้อมให้กำลังใจว่าถึงจะเจ็บช้ำน้ำใจแต่ลูกต้องมาก่อน อะไรที่ลูกควรได้ก็ต้องได้ เมียหลวงเข้มแข็งมากๆ สู้ๆอย่าไปยอมนั่นเองค่ะ